สวัสดีครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อมิวค่ะ
อุงอิงค่ะ
ตอนนี้ยังเรียนอยู่ไหม
เรียนค่ะ
เรียนอยู่เรียนอยู่นะครับผมยังโสดอยู่ไหม
เรียนค่ะ
ไม่โสดค่ะ
โสดค่ะ
ก่อนหน้าที่คุณจะมีแฟนเนี่ยเคยช่วยตัวเองไหม
ไม่ช่วยค่ะ
ไม่ช่วยเหรอทำไมถึงไม่ช่วย
มันไม่รู้มันแปลกๆอะค่ะ
เฮ้ยเป็นแปลกๆเหรอ
ไม่เคย
ไม่เคยเอาตอบตามความจริงเคยเปล่า
ไม่เคยจริง
อ่าไม่ไม่เคยนะครับพยักหน้าแล้วก็พร้อมกับสะบัดหัวนะครับว่าไม่เคยสมมติว่าน้องๆเนี่ยจะช่วยเหลือตัวเองเนี่ยนะครับน้องๆจะร้องไหมฮะถึงจุดสุดยอดแล้วเนี่ยเราจะร้องไหม
ก็ร้องค่ะ
เอ้ยร้องเลยร้องดังไหม
ก็ดังค่ะ
ดัง
ๆร้องนะคะ
ร้องเลยครับร้องดังไหมฮะ อะไรอะไรอันนี้คืออะไร ขอฟังเสียงว่าถ้าเกิดว่าร้องเนี่ยร้องดังเนี่ยร้องดังยังไง
อ้อยอ้อยอ้อย
โอ้ยอันนี้ดังแล้วเหรอขอดังกว่านี้นิดนึง
ไม่เอา โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
โอเคครับผมขอบคุณทั้งสองคนมากครับสวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อกรณ์ พิมพ์ค่ะ
จินค่ะ
พี่อยากจะถามน้องๆนะครับว่าพร้อมแล้วยังพร้อมแล้วนะเวลาปกติเนี่ยช่วยตัวเองบ่อยไหม
ไม่บ่อย
ไม่เคยหรือว่าไม่บ่อย
ไม่
<laughs> อะไรนะ
ไม่ไม่บ่อย
ไม่บ่อยไม่บ่อยบ่อยไหม
ทุกวันเลย
ทุกวันนะครับผมเวลาตอนช่วยตัวเองเนี่ยร้องไหม
ไม่ไม่เคยหรอก
ไม่เคยร้องเลยเหรอ
ไม่ ไม่ตอบดีๆ
ไม่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
แน่ใจเหรอ
อาจินอาจินจินจิน
ข้างบ้านต้องโทรแบบแจ้งอะ
<laughs> ผมอยากรู้จริงว่าบ้านน้องเขาอยู่ไหน เวลาเวลาไม่ร้องนี่แบบรู้สึกแบบเก็บกดไหม
ไม่
เก็บกดไหม
ไม่ไม่ ไม่รู้
ไม่ใช่
เฮ้ยงั้นเวลาตอนร้องนี่ร้องยังไง
อุ้ยพี่
เอาที่แบบว่าข้างบ้านข้างบ้านต้องโทรมาตามอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
สวัสดีครับสาวๆครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อปอค่ะ
สนุกค่ะ
ชื่อไมค์ค่ะ
ปกติอ่ามาเที่ยวที่นี่บ่อยไหม
บ่อยมากค่ะ
ทุกวัน
โอ้ย เราไม่สนับสนุนให้น้องๆมีเพศสัมพันธ์ในช่วงวัยเรียนนะฮะก็เลยจะถามเกี่ยวกับการช่วยตัวเองนะฮะว่าเคยช่วยตัวเองไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอจริงเหรอ
อีนุกเคยเหรอ
ไม่เคย แต่โดนผู้ชาย
ไม่เคยเคยแต่โดนผู้ชาย
ล้อเล่นล้อเล่น
เคยเลยสักนิดหนึ่งเหรอ
ไม่
กลัว
ก็เห็นนะตามคลิปโป๊หนูไม่กล้าทำ
เออ
อ่ะอ่ะสมมุติขึ้นมาว่าน้องๆแบบว่าช่วยตัวเองเนี่ยเราจะร้องไหม
ไม่ไม่ลองค่ะ
ไม่ร้องเหรอร้องไหม
น่าจะร้อง
น่าจะร้อง
โอ้ไม่อ่ะมันมันแบบ
อ่ะ
อหย่างวะ
ไอ้เหี้ย นะครับถ้าเกิดว่าร้องเนี่ยคิดว่าจะร้องยังไง
อะ อะ อะอย่างเงี้ย
แล้วก็คนอื่นนี่ไม่คิดจะร้องเลยเหรอครับ
หนูคิดว่าหนูคง
สมมุติแบบอารมณ์เรามาแบบเต็มๆแล้วเราไม่ร้องอ่ะ
ก็นิดนึงอะมั้งค่ะ เดี๋ยวก็ต้องมี อี อาร์ อี อาร์ มั่ง
ถ้าเกิดจะร้องจะจะร้องยังไง
ร้องเหรอก็ร้องแบบ เออเหรออีสานเลยนะ
โอเคครับผมขอบคุณน้องๆมากๆนะ